สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับเราสองคนเป็นประจำนะครับ กับรายการโมเดิร์นไลฟ์ครับ เวลาดีๆเที่ยงตรงช่อง 5 เป็นประจำเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ และเมื่อวันเด็กที่ผ่านมานี่นะคะเอ๋ได้มีโอกาสไปทำกิจกรรมดีๆ เพื่อเด็กไทยของเราด้วยล่ะค่ะ กับกิจกรรมลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน โดยครั้งนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 11 แล้วค่ะ ที่โรงเรียนบ้านวังโพอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมดีๆด้วยกันเลยค่ะ ในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ
ช่วงควรรู้คู่รถ
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม
มาอยู่กับช่วงแรกของรายการกันค่ะ กับช่วงควรรู้คู่รถนั่นเองค่ะ วันนี้เอ๋จะขออาสาพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ มาทำความดีกัน กับกิจกรรมลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนค่ะ โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 11 แล้วนะคะ เรามาจัดกันที่โรงเรียนบ้านวังโพอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแห่งนี้นั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ เกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ใจดี 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ ได้แก่กลุ่มลามิน่าฟิล์ม กลุ่มกระทิงโทนและกลุ่ม BPS นั่นเองค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ นอกจากจะมีกิจกรรมสนุกๆ ให้กับน้องๆ แล้ว ยังมีการสร้างอาคารเรียนอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีหน่วยทันตกรรมเนี่ยนะคะ มาให้บริการเคลื่อนที่ และยังมอบชุดยูนิตทันตกรรมเคลื่อนที่ให้อีกหนึ่งชุดสำหรับชาวชุมชนบ้านวังโพอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณไพวันเหล่าวัฒนาถาวรค่ะ สวัสดีค่ะ ทราบมาว่าหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ประสบกับปัญหาการขาดบุคลากรนะคะ ด้านทันตกรรมสำหรับที่นี่จังหวัดนครพนมมีปัญหานี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะสำหรับในส่วนของจังหวัดนครพนมนะคะก็มีปัญหาขาดแคลนในเรื่องของทันตบุคลากรไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์หรือทันตภิบาลนะคะซึ่งในส่วนของทันตแพทย์นั้นนะคะจังหวัดนครพนมเองปกติแล้วอัตราส่วนต้อง1 ต่อ 10,000 ประชากรนะแต่
ค่ะ
ในส่วนของจังหวัดนครพนมนั้นณขณะนี้เรามีทันตแพทย์อยู่ประมาณ30 กว่าคนนะคะในส่วนของทันตภิบาลนั้นนะคะเราก็มีทั้งหมดประมาณ49 คนนะคะใน49 คนนี้ก็จะกระจายในส่วนของอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนมนี้1คนอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนประมาณ30 คนแล้วก็ที่เหลืออีก18 คนก็อยู่ที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะซึ่งณขณะนี้เองนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นเรามีทั้งหมด152แห่งนะคะแต่เรามีทันตบุคลากรเพียงแค่18คนนะคะซึ่งในส่วนของการขาดแคลนบุคลากรนั้นนะคะก็จะเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะก็ได้จัดทำโครงการกรณีเร่งด่วนนะคะโดยส่งนักเรียนนะคะโดยในพื้นที่จังหวัดนครพนมนั้นนะคะปี 2555 ที่ผ่านมาก็ได้รับจัดสรรให้นักเรียนนะคะในพื้นที่ไปเรียนทันตาภิบาลนะในส่วนของวิทยาลัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะในส่วนต่างๆนะทั้งหมด 32 คนนะคะแล้วก็จะจบมา ปฏิบัติงานที่จังหวัดนครพนมประมาณปี 2557
แล้วสำหรับความรู้สึกที่คุณไพวันนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการลามิน่าสานฝันรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะเรียนว่าขอขอบคุณทางลามิน่าฟิล์มเป็นอย่างมากนะคะที่ ได้บริจาคหรือให้ความอนุเคราะห์ในส่วนของยูนิตทันตกรรมในครั้งนี้สำหรับจังหวัดนครพนมนะคะเป็นครั้งแรกนะคะในครั้งแรกเลยค่ะที่เราได้รับ บริจาคยูนิตทันตกรรมนะคะสำหรับภาคเอกชนให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะก็คิดว่ายูนิตทันตกรรมตรงนี้นะคะเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือเราจะให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยอดชาติซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณ 5,000 คนนะคะนอกจากนั้นนะคะก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายยูนิตทันตกรรมนี้ออกให้บริการประชาชนถึงในชุมชนก็คิดว่าลามิน่าฟิล์มนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่สานฝันให้กับเด็ก และผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุอีกนะคะที่ จะทำให้โรคทันตะนะคะในส่วนของทันตสุขภาพของประชาชนในจังหวัดนครพนมสามารถลดลงนะคะ
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยาก
ที่อยู่ด้านหลังของเอค่ะ คือกิจกรรมสนุกๆนะคะ ที่พี่ๆจิตอาสาเนี่ยนะคะ เตรียมมาให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีกิจกรรมสนุกๆแล้วนะคะ ยังมีของรางวัลอีกเพียบเลยละค่ะ หลังจากได้ชมการแสดงของน้องๆไปแล้วนะคะ หมดเวลาของช่วงควรรู้คู่รองพอดีเลยล่ะค่ะยังไงนะคะ ช่วงนี้ขอลาไปพร้อมกับนี่เลยกระทงสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลาไปพร้อมกันเลยนะคะ
สนับสนุนโดย เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่